ฉันจะพาแกมาทำผัดหมี่โคราชเลยนี่ใส่หอมกระเทียมลงไป แล้วก็ใส่น้ำมัน วันนี้เราใช้น้ำมันเข่งนี่ แล้วก็คนใส่น้ำมันแล้วก็คน อ่าให้หอมเลย แล้วก็ใส่หมูตามชอบ นะคะ แล้วก็ ผัดหมูให้เหลืองนะผัดหมูกระเทียมหอมแดงให้เหลืองหอมแดงเนี่ยหอมแดงเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เอาที่เราชอบกระเทียมหอมแดงนะ แต่กระเทียมมันต้องใส่กับหอมแดงแล้วแต่เราชอบนะ พอหมูเริ่มเหลืองนะเราก็จะใส่น้ำตาลโตนดจากเพชรบุรีแล้วแต่เราชอบความหวานนะคะวันนี้พิมก็ ใส่พอประมาณเนาะ พอน้ำตาลเริ่มเหนียวเห็นไหมคะนี่ นะแล้วเราก็จะใส่น้ำไปนิดนึง น้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำไอ้นี่นะน้ำมะขามเปียกก็ได้หรือว่าไม่ต้องก็ได้แล้วแต่เราชอบแต่หนูว่าชอบแต่พิมอะชอบเปรี้ยวนิดนึงพิมก็เลยใส่มะขามเปียกไปหน่อยนึงนะนี่ นะก็เร่งไฟขึ้นเลยจ้ะนี่นะ ผัดให้มันนัวแบบนี้เลยเด้อ ต่อไปก็ใส่พริกป่นเราจะชอบ ชอบ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดหลายชอบรสเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่เนาะปลาป่นนี่ แล้วก็คนที่นี่ นี่ให้มันหอม ไป ก็ผัดก็จะได้ประมาณนี้เนาะอืม ต่อไปเราก็จะปรุงนะ นะคะต่อไปเราก็จะปรุง น้ำมันหอยจ้ะ ตามชอบนะน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วฝาเขียว นะคะ แล้วก็น้ำปลา นะคะ เอาที่เราชอบนะ แล้วแต่เราชอบเลยจ้าแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีนิดนึงนะนะคะปึ๊บแล้วเราก็จะเร่งไฟ เสร็จเรียบร้อยนะนี่เราก็ผัดให้หอม นี่เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำ แค่นี้ค่ะแล้วก็รอให้เดือดต่อไปเราก็จะใส่หมี่ นี่ประมาณนี้นะ นี่เลยแล้วก็ชิมดูว่ารสชาติเป็นไงเราชอบรสชาติไหนแล้วก็แบบนั้น อืมแจ่ม ขอเค็มนิดนึง ไม่เปรี้ยวมาก ต่อไปเนาะเราก็จะใส่หมี่ลงไปนะคะนี่ ของแท้ ของแท้แล้วก็ของแท้ นี่ นี่พอหมี่เราแบบเริ่มแบบ นี่ เป็นใครเป็นมันเลยไม่มีแฉะแน่นอน นี่ค่ะ ไม่มีแฉะแน่นอนค่ะ นี่ ขั้นตอนสุดท้าย นะคะอันนี้คือผักเนี่ยพอเราใส่ผักเข้าไปก็จะพอดีเลยปึ๊บนะก็จะไม่แบบเส้นหมี่เขาก็จะแตก เนี่ย ปึ๊บนะ อืม อย่างเงี้ยเห็นไหมเส้นหมี่เขาจะเป็นเส้นใครเส้นมันเลยนะ อือแล้วเราก็ดับไฟค่ะเสร็จ เป็นไงล่ะเห็นไหมโอ้ยเส้นเป็นเส้นใครเส้นมันเลยว่าไม่ติดกันเลยเด้ อือ โอ้โหเธอกินไหมล่ะ อือให้ให้มีแบบมันเคลือบนะน้ำตาลโตนดเพชรบุรีเขาจะแบบ อือ ดูสิ อืมเรียบร้อย